ภารกิจหาหน่อไม้กันจ้ะพี่น้องหน่อไม้กับเห็ดหูหนู
หน้าแทงหน่อเนาะหน่อไม้เนาะ
นี่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่น้อง นี่โห ดอกมันเริ่มเลย นี่พี่น้อง น้องเห็นบ่อยู่ทั้งปลายไม้พุ่นปูดพี่น้องเห็ดหูหนูจ้ะ ขึ้นเอาบ่ได้ดอก ขึ้นเอาบ่ได้ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขผือสุขคนมื้อนี้แม่ Nid พามาเก็บหน่อไม้จ้าพี่น้องหน่อไม้แถมไปด้วย มาเบิ่งเห็ดหูหนูไปแกงใส่หน่อไม้น้ำพี่น้องเบิ่งเขามาเก็บน้ำแม่ Nid ได้จ้ะเราแม่ Nid สิพาเก็บจ้ะพี่น้องฝนกระตกได้นี่พี่น้อง ป้ามาเก็บน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง เห็ดหูหนู ป้าด บูด สุดยอดสุดยอด
โอ้ผัดใส่ขิงเนาะ Nid ผัดใส่ขิงเนี่ยได้แล้วเนี่ย
แกงใส่หน่อไม้นี่แล้ววันนี้เลยเนี่ยเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูนี่นี่ นี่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 พี่น้องป้าด สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ Nid พามาหาหน่อไม้จ้าพี่น้อง มาหาหน่อไม้กับหาเห็ดหูหนูไปแกงใส่หน่อไม้จ้ะมาตามเบิ่งเด้อว่าพี่น้องว่าแม่ Nid สิได้บ่พี่น้อง
ผู้นำด้วย
<laughs> เออเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บ พี่น้องเต็มเลยเห็ดหูหนูจ้าเห็ดหูหนูกำลังออกนี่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  นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดหูหนู นี่พี่น้องนี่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 ป๊าด บักใหญ่เลยนี่นี่ ฝนกำลังออกเห็นไหมป่านี้ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ด
คู่กันเลยเนาะ
เออ
เข้าแกงกันเลยเนาะแก๊บเลย
นี่โห ดอกมันเริ่มเลย นี่นี่พี่น้อง
เนาะ
พี่น้องเพียบเลย
คนไทยนี่สุดยอด
นี่
พี่ก็ตื่นเต้นเดี๋ยวแล้วไป
ใต้ขอนน่ะเต็มเลยเด้อนี่พี่น้องนี่ ข้างอยู่ข้างล่างใต้ขอน มื้อนี้ ก็สิได้เห็ดหูหนูไปแกงใส่หน่อไม้เลยพี่น้อง นี่นี่พี่น้องเพียบเลย เอาพี่ ภารกิจหาหน่อไม้กันจ้ะพี่น้องหน่อไม้กับเห็ดหูหนู
หน้าแทงหน่อเนาะหน่อไม้เนาะ
น้องเห็นบ่อยู่ทั้งปลายไม้พุ่นปูดพี่น้องเห็ดหูหนูจ้ะ ขึ้นเอาบ่ได้ดอก ขึ้นเอาบ่ได้ น้องปูด เห็ดหูหนูจ้ะเห็ดหูหนู สุดยอด นี่นี่นี่ มันนี่ผ้ามูมานำจ้ะ น้อง นี่
เขาลงกัน
พี่น้องป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ ปูดเปดปาดกำลังแตกออกมากับมีเด้อพี่น้อง กำลังแตกติปูติปินี่พี่น้อง น้อง โอ้โหบานจีวือจีวีเลยนี่ นี่
จ้าบอกเหมือนมีคนมาเก็บแล้วต้นไม้มันหักหักหมดแล้วนี่
ใช่ใช่ หนูก็ว่างั้นแหละ นี่ นี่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  นี่หน่อไม้พี่น้อง เก็บเอาแหนงหน่อไม้พี่น้องเอาแหนงหน่อไม้ไปแกงใส่อันเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้องหน่อไม้ ได้ไปแกงใส่อันกับอันเห็ดหูหนูจ้ะทีมงานตามล่าหน่อไม้พี่น้อง <laughs> เบิ่งอากาศฝนตกพี่น้อง ฝนตกจ้า แหนง หน่อไม้พี่น้อง
ต้องเด็ดนะ
นี่หักเปาะๆเลยจ้า น้องนี่
พี่ก็เห็นอย่างนั้นนะนึกอย่างนั้นน่ะ
นี่แซบแบบนี้แซบ พี่น้องแซบจ้ะแซบ นี่ นี่พี่น้องนี่
นี่พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วน้องนี่ถ่ายก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอา
นู่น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 
พี่น้อง พี่น้อง
อึ๊บแกงเลยได้เห็ดหูหนู
นี่ นี่พี่น้อง เริ่มได้มาแล้วเจ้าขา พร้อมเห็ดหูหนูเด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่พี่น้อง
แหนงอ่อนก็ยังกินได้เนาะ
นี่พี่น้อง แหนงมันจ้ะ นี่พี่น้อง
เนี่ยเยอะแยะเนี่ย
เออแหนงเก็บเอา
ก็เห็นเขาเก็บเขาก็เก็บแหนงกันนั่นแหละ
แกงอยู่พ่อได้แกงอยู่ นี่พี่น้องนี่ หน่อไม้มาเบิงมาเบิงมาเบิง นี่ โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวเก็บ ไปแบ่งกับตากล้องเด้อมานี่ นี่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 เห็นบ่พี่น้อง นี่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  โอ้ยเสียงโอ้ อัน แล้วก็กดปิด นี่พี่น้อง นี่ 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 กดปิดเลยพี่เปิ้ล เดี๋ยวหาใหม่อีก นี่พี่น้อง อึ๊บ อุ้ย หนาม นี่ เอาพี่เปิ้ลหัก นี่ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย นี่จ้ะ พี่น้อง โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่ อึ๊บ นี่ นี่พี่น้อง นี่ แบบนี้แซ่บพี่น้อง นี่จ้า นี่ จ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่ Nid กลับไปแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บต่อจ้า นี่ได้หน่อไม้จ้า กับ พอดีได้เห็ดหูหนูไปแกงนำพี่น้อง ได้ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดหูหนูจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ้า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โควิด-19 เด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้าพี่น้อง แม่ Nid ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย